ทุกคนคิดดูแต่ตาก็มองไม่เห็นหรอกนะเนี่ย ว่าแบบ กล้องอ่ะมันโฟกัสหรือไม่โฟกัส ผมมันสายตาสั้นห้าร้อยกว่าคิดดูดิมองไม่เห็นเอาเป็นว่าผมว่าเนี่ยชัดแล้ว ทุกคนครับสองแสน sub สองแสนสองแสนสองแสนไม่รู้จะพูดอะไรดีขอขอบคุณทุกท่านมากๆเดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์ทีเดียวแล้วกันแล้วดิวก่อนว่าจะจัดกิจกรรมอะไรดีแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆดูกันบอกเลยว่าสนุกกว่านี้มากมายเติบโตกันไปเรื่อยๆและจะมีกิจกรรม มีคลิปที่อาจจะไม่ได้พูดข่าวอย่างเดียวและไปทำอย่างอื่นกันบ้างเพื่อที่จะพัฒนา channel ไปมากกว่านี้รอติดตามกันต่อไปแต่ที่แน่ๆขอขอบคุณทุกคนมากๆปีนี้เป็นปีที่ปีที่ดี เป็นปีที่ดีเรียนก็จบสักทีแปดปี channel ก็ สองแสน sub หลังจากนี้เดี๋ยวคุณดูครับมันจะพุ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บปีหน้าเดี๋ยวดูกันว่าวันที่ยี่สิบห้าของปีหน้าจะเท่าไหร่ขอให้เป็นวันดีๆขอให้เป็นตัวเลขที่ดีๆขอให้อยู่ด้วยกันตลอดไปอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้กับคลิปนี้เพราะว่าวันนี้ครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่า Lil Baby ช่วงหลังเนี่ยฮะเราไม่ได้มาพูดกับเขาถึงเขาเรื่องเพลงเลยเราไม่ค่อยได้ฟังเพลงของเขาเลยแต่ ทำไม เขาถึงกลายเป็นตัวตลกประจำวงการไปได้ทำไม Lil Baby ถึงเป็นหนึ่งในคนที่ออกมาถูกล้อมากที่สุดในยุคหลังๆวะ แล้วเขาจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดี Lil Baby ถ้าคุณไม่รู้ครับผมล่าสุดมีคลิปหลุดถูกออกมาล้อกันทั่วอินเทอร์เน็ตเลยว่านี่ใช่คลิปของ Baby หรือเปล่าเพราะว่ามีคนหน้าตาเหมือนครับหน้าตาเหมือน Lil Baby นะครับเป็นไปไป ไปดวบนกเขาของผู้ชายอีกหนึ่งคนครับผมงานนี้คือเอาจริงๆนะครับผม ทุกคนก็รู้ว่าไม่ใช่ Lil Baby get ปะมันไม่ใช่หรอก Lil Baby อ่ะแต่ว่าทุกคนบนโลกอินเทอร์เน็ตครับผมก็แท็ก Lil Baby ไปถามเพื่อที่จะกวนตีน Lil Baby จน Lil Baby ของเราครับสติแตกแล้วออกมาโพสไว้กลาง ไอ จี ว่าหยุดหยุดเอากูมาทำเกี่ยวกูไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องดราม่าบ้าๆบอๆนี่สักทีหนึ่งกูจะพูดกูไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนั้นเลยเข้าใจไหมแล้วเลิกเอากูไปล้อได้แล้วกูเหนื่อยมากครับ ถ้าใครไม่รู้ Baby ครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาออกมาโดนล้อเมื่อประมาณ สองสาม วันไม่กี่วันก่อนหน้านี้เนี่ยจำได้ไหม Blueface เพิ่งออกมาทำเพลง diss เขาที่เจ้าตัวนะครับมีรูปหลุดออกมาใส่ชุดขาวไปโดนแบบโอริโอกับ reverse โอริโอที่มีคนขาวสองคนมากอด Lil Baby ไว้อะแล้วเขาก็บอกว่า Lil Baby เนี่ยไปทะลวงไส้กันอยู่หรือเปล่านี่มันเรื่อง Illuminati shit dude get ไหมเพราะว่าโลกอินเทอร์เน็ตนะครับต่อให้มันไม่ใช่เรื่องจริงก็ตามเขาก็มีคนที่เขาเชื่อในเรื่องพวกเนี้ยแบบอย่างสุดซึ้งในเรื่องหัวใจแล้วเขาก็คิดไปอย่างนั้นว่า Lil Baby เนี่ยต้องโดนทะลวงไส้เพื่อที่เขาจะดังมาแน่ๆเลยจากรูปนี้ที่เป็นหลักฐานนอกจากนั้นยังมีเรื่องที่คีชอนร็อกเป็นไง ไป บอกว่า Lil Baby เนี่ยสรุปเป็นพ่อของลูกหรือเปล่าไปกดดัน Lil Baby เพื่อที่จะให้ Lil Baby เนี่ยครับผมออกมาประกาศว่าเขาเนี่ยไม่เกี่ยวข้องใดๆเลยแล้วเขาก็ไม่ใช่พ่อของลูกด้วยเลิกมายุ่งเกี่ยวกับกูสักที คิดดูดิทำไมล่ะทำไมถึงเป็น Lil Baby คุณเคยเห็นแบบว่า Rapper เดือดๆหรือใครคนไหนเขาออกมาโดนอะไรแบบนี้กันบ้างไหมทำไม Lil Baby ถึงเป็นคนที่โดนอินเทอร์เน็ตเลือกที่จะออกมาล้อตลอดถ้าคิดดูถ้าเพลงหน้า Lil Baby ทำมาแล้วมันไม่ดังขึ้นมาจะทำยังไงครับเรื่องเรื่องนี้โดนล้อกันไปยันชาติหน้าเลยนะเออให้ตายเถอะกันหน้าเป็นหนึ่งในกรณีพิเศษครับกันหน้าเนี่ยต่อให้เขาถูกด่าถูกว่าว่าเป็น snitch หรือว่าอะไรปล่อยแต่เพลง Bangerz ครับจนทำให้มันก็มีแฟนบางกลุ่มที่ยังคงเลือกที่จะรักและจะฟังเขาอยู่ แล้วก็ไม่สนใจในเรื่องที่ว่าเขาจะเป็น snitch หรือไม่ snitch เพราะฉะนั้นครับผมเชื่อว่าสิ่งเดียวที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้คือ Lil Baby ต้องปล่อยเพลงที่ดีจนไม่มีใครปฏิเสธได้ออกมา แต่ที่แน่ๆ คลิปนั้นไม่ใช่ Lil Baby แน่นอนเลยเว้ยทุกคน อย่าลืมขอบคุณมากสำหรับ สองแสน sub กดไลค์กด sub ไว้ คลิปต่อไปคุณอยากรู้กันใช่ไหมว่า บี โอ บี หายไปไหนนะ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 ดิน on you babe นะนะดิน on you อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่า บี โอ บี เกิดอะไรขึ้นกับเขาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แกงแกง peace.